5, 4, 3, 2, 1.
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมานี่บ้าหรือเปล่าฮะในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ <laughs> มันจังหอมฉุย อย่าดีกว่าไอ้น้องอ้าวเฮ้ย ไอ้สัตว์ What the fuck นักเลงเหรอ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก <laughs> พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ อย่าดีกว่าไอ้น้อง <laughs> เด็กๆไปน้อง มึงไปตายให้นอนขึ้นตัวซะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ <laughs> นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย <laughs> เริ่มมีกลิ่นแล้วนะแม่มันจังหอมฉุยพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น อ้าวเฮ้ย ไอ้สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ นักเลงเหรอ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พูดกี่ครั้งแล้ว อารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มีอีกไหมงามไส้ อย่าดีกว่าไอ้น้อง ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ฮ่านี่โบกปูนได้อะไรเนี่ย ใครทหารไอ้แดงแทรกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว นั่นไง บอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย <laughs> มีอีกไหมงามไส้
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs> อย่าดีกว่าไอ้น้อง นี่มันต้องขยี้ให้หนัก ขยี้ขยี้มีอีกไหมไอ้งามไส้ พูดกี่ครั้งแล้ว อารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น